ทุกคนผมไปเจอคาเฟ่ลับๆที่บรรยากาศดีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่พ้นสไตล์ธรรมชาติในแบบที่ผมชอบนะครับ ตอนแรกที่เห็นเลยก็คือมุมนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าก็คงมีแค่นี้ละมั้ง แต่เปล่าเลยพอไปจริง ๆ แล้วคือเขามีหลายมุมมากๆเลยอะแล้วที่ชอบที่สุดเลยก็คือเขามีเปลให้นอนด้วย ซึ่งเขาผูกไว้หลายมุมเลย ถูกใจผมมากเพราะผมเคยคิดว่าถ้าผมทำคาเฟ่ที่มีเนื้อที่แบบเนี้ยก็อยากมีเปลให้ลูกค้านอน แล้วลูกค้าที่ไปคือเขานอนกันจริง ๆ จังๆเลยนะทุกคน
ส่วนคาเฟ่ที่นี่มีชื่อว่าเมสยาคาเฟ่พัทยา ตั้งอยู่ในซอยพรประภานิมิตร สามสิบสี่ ถนนทุ่งกลมห้วยตาหนู ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ คาเฟ่ที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่ง ที่เนี่ยเขามีจำหน่ายทั้งอาหารและก็เครื่องดื่ม และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ราคาไม่แรงเลย อาหารจานเดียวก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เครื่องดื่มก็ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เหมาะกับการไปนั่งชิลไปนั่งผ่อนคลาย เพราะบรรยากาศเขาดีมากๆ ผมก็นั่งเพลินเลยจนครัวปิด แล้วเขาก็มีโซนห้องแอร์ด้วยนะครับ แต่โซนห้องแอร์ไม่ได้มีพื้นที่มากนะครับ ก็จะอยู่ตรงเคาน์เตอร์สั่งอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งห้องนั้นสามารถขึ้นไปนั่งบนชั้น สอง ได้ด้วยนะ แต่ว่าชั้น สอง ก็ไม่มีแอร์นะครับ แล้วนี่ก็คือมุมจากชั้น สอง ครับผมเออนึกขึ้นได้ว่าเหมือนที่นี่เขาจะเป็น pet friendly ด้วยนะครับ เพราะผมเห็นมีลูกค้าบางท่านนำสัตว์เลี้ยงไปด้วยอะเอาเป็นว่าถ้าใครไปเที่ยวพัทยาก็ลองแวะไปดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าไปเจออะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย